สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกดึกดื่นเราไม่นอน
เพราะเรากิน
เพราะเรากินนะครับ <laughs> กลับมาอีกครั้งกับความยั่วรอบดึกนะครับผม มาทำลายจิตใจหลายๆคนนะครับ
ใครเห็นคลิปตอนนี้ก็เรียกว่าอะไรต้องขออภัยนะคะ
มีไหลบัว มีกระหล่ำม่วงกระหล่ำขาว แน่นๆโอ้โห อันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่แครอทนะครับแต่มันคือ
แซล
แซลมอนนะครับแซลมอน สุดยอดมากเลยนะครับผม นี่เราทำกันสดๆนะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราทำทานกันในครอบครัวอาจจะ
ครับเราต้องใช้มือนะครับถ้าใช้เท้าเนี่ยผมไม่กินด้วยเลยนะ
แบบสบายๆกันนิดนึง ไม่ได้นะคะ
มันต้องใช้มืออยู่แล้วครับ
ไม่ได้มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่า สุดยอดมากนะครับโอ้โหนี่แต่งแซลมอนนะครับ
ชิ้นหนาๆเลยนะ หนาๆนุ่ม
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ทำบางๆเหมือนที่ร้านเขาบอกว่าน้องนิวบอก
ๆโอ้ยทำกินเอง
ทำกินเองไม่เป็นไรเพิ่นว่ะเอา
ทำกินในครอบครัวก็จะประมาณนี้
แล้วแต่นะครับถ้างั้นก็คือว่า
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำนะคะ
ปกติเขาเราไปกินที่ร้านนี่เขาจะสไลด์บางเนาะ สไลด์บางๆนะครับผม
กระดาษทิชชู่นี่แหละ
อ่า แต่เรานี่ทำกินเองก็ หนาๆไว้เต็มๆนะครับผมเต็มๆอันนี้ก็ใครมาหมูป่าคาเฟ่ที่สกลนครนะครับ หลังโลตัสโกเฟสกกส้มโฮงนะครับก็ อยากกินเมนูไหนเนี่ยนึกถึงได้ถ้าไม่มีในเมนูก็สามารถทำได้นะครับ
ที่เอา
ครับผมเมนูเทศเอาเลยนะครับอยากกินอะไรเพราะว่า เราสามารถวิ่งไปซื้อ ของสดๆได้นะครับ ที่ตลาดสดและแมคโครและโลตัสนะครับอยู่ในเมืองนี่มัน ของซื้อของขายมันเยอะนะครับ
สะดวก
มันสะดวกนะครับก็อยากกินเมนูไหนก็ มาบอกได้เลยนะครับผม ส่วนราคาก็ย่อมเยามากเลยนะครับผม
อาหารตามสั่งเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
สตาร์ทที่ห้าสิบบาทแต่กินเข้าไปนี่แบบเดินออกจากร้านแทบไม่ไหวนะครับอิ่มมากๆนะครับ มีเมนูน้ำก็ กาแฟสดนะครับคาปูชิโน่ปั่นคาปูเย็น ลาเต้อเมริกาโน่กาแฟหมูป่าเอสเปรสโซ่ นะครับ ทั้งเย็นและร้อน นะครับสมูทตี้ อิตาเลียนโซดาโอ้หลากหลายเมนูมากเลย นะครับสั่งได้นะครับ หรือใครอยากกินอะไรปั่นๆเย็นๆก็มาช่วงเย็นๆได้ เนี่ยเดี๋ยวจะเจอน้ำยำแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็
พอแล้วใช่ไหมเอาแค่นี้นะ อิ่มกันแล้วเนาะต้องกินกุ้งถังกันละ
เอาลาดเลย โอ้โหไม่ทันกุ้งถังนะครับยังมีกุ้งถังอีกอยู่นะครับผม
ทั้งกุ้งถังทั้งหอยทอดอีก
โอ้โหทั้งหอยทอดอีก
อันนี้อันนี้เป็นเมนูตบท้ายนิดนึงเด็กๆอยากกินแซลมอนนะคะ
อ่าเด็กๆอยากกินแซลมอนก็เดี๋ยวจะราดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนน้องนิวราดนะครับ จิตจานมากเลยนะครับ ทำกันสดๆคลิปไม่มีตัดต่อนะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เนื้อแซลมอนนะครับเนื้อแซลมอน หนาเบอะเลยนะครับ ปกตินี่ไหลบัวเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเอามาประยุกต์ทำเป็นยำ ฮิตมากเลยนะ ยำไหลบัวใส่แซลมอนหรืออะไร ในสกลนครหรือแถวอีสานเราเนาะมันเอามาประยุกต์
ใช่ ไหลบัวมีข้าวโพดเออข้าวโพดใส่ข้าวโพดไหมข้าวโพดข้างนอกเยอะนะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่เอาไม่เอาครับข้าวโพดมีอยู่ครับ
ข้าวโพดเยอะเนาะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเราจะใส่น้ำยำนะครับราดด้วยน้ำยำแล้วนะครับนี่ ว้าว
กล้องมืดเนาะกล้องมืดเนาะ
ตรงนี้แหละมันทีเด็ด ไม่มืดครับเพราะว่ากล้องดีมากเลยครับ พอเรามองอยู่ข้างล่างแต่อย่าคนมากคนแรงแค่นั้นแหละมันกระเด็นใส่ตากล้องครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โห โอ้โห โอเคนะครับเมนูนี้เรียกว่า
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนไหลบัวหมูป่าคาเฟ่ของเรานะครับขอบคุณนะครับท็อปด้วย ผักโอ้โห
ขึ้นช่ายนิดนึง
ขึ้นช่าย
ผมแม่เดี๋ยวมันจะบังแซลมอน
โอ้โห
มาทานด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ